สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิป แรนดอม อัปเดตพลังงานคุณกับเขานะคะ ซึ่งวันนี้ก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวจะไปตรงกับคู่ใดบ้าง ก็ขอให้เป็นเรื่องราวดีๆนะคะ เกิดขึ้นกับ ทุกๆคน การอ่านเป็นการอ่านแบบโดยรวมนะคะ ไม่ใช่การดูดวงแบบส่วนตัว ฉะนั้นแล้วอาจมีตรงบ้างหรือ ไม่ตรงเลย ให้ดูเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิง ไม่อินไม่ซีเรียสจนมากเกินไป ดูไปเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่น่ารัก ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามไว้ด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาด คลิปต่อๆไปนะคะอ่ะเดี๋ยวปันขอสับไพ่ให้ดีๆก่อน เดี๋ยวปันแบ่งออกมาเป็นครึ่งหนึ่งนะคะ อ่ะ มา ดูกัน เอาสับเอาครึ่งนี้แล้วกัน ขอเปิดโครงเรื่อง โครงเรื่องหลักหน่อยนะ เป็นไง เหมือนคุณเข้าอกเข้าใจเขามากๆเลยอ่ะ คุณใช้ คุณใช้ความ ไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ เมตตาอุเบกขาพรหมวิหารสี่กับความรักความสัมพันธ์นี้มากๆเลย ส่วนตัวเขาเองเนี่ย มันเหมือนมีเรื่องจะต้องให้ตัดสินใจตลอดเวลาเลยเนาะ มีสิ่งที่จะต้องเลือก อืม แต่มันน่าจะเป็นอะไรที่คุณรับได้ เพราะไม่นั้นคุณจะ ไม่เกิดความรักที่ มีเมตตาต่อเขาขนาดนี้อะค่ะ อืม The World ปันมองว่า เดี๋ยวนะ คล้ายๆกับช่วงเนี้ยค่ะ ชีวิตของเขาแบบ บางคนอารมณ์ค่อนข้างที่จะ ดาวหรือว่าดิ่งมีความทุกข์หรือมีความคิดมาก ใน ในตรงที่เขาอยู่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การทำงานการใช้ชีวิตประจำวันนะคะอืม มันเหมือนกับโลกของเขาอะไม่ได้สดใส ในฝั่งของคุณอะปันมองว่าคุณแบบ คุณเลิกคาดหวังในใน ในความสัมพันธ์นี้แล้วอะอืม ตัวเขาเองอะค่ะ ปานจะบอกว่าพอในสิ่งที่เขาเจออะจากคนที่เคยมีความมั่นใจ จากคนที่เคยมีอัตราอีโก้อะไรอย่างเงี้ย มัน มันลดถอยลงอะ เหมือนคนที่มีความกังวลใจกับอนาคตตลอดเวลา มีความเครียด ความเครียดของเขามันเกิดจาก การกลัวการเปลี่ยนแปลง อืม ส่วนตัวของคุณนะคะ คุณเริ่ม เริ่มเบรก คุณเริ่มไม่ใช้ ไม่ใช้อารมณ์กับเขา แล้วนะ คุณซอฟต์ลงมากกว่าแต่ก่อนมากๆเลยอะ อืม แล้วพอคุณทำแบบนี้ค่ะ มันเหมือนกับตัวเขาได้กำลังใจดีๆจากคุณ อัศวินถือเหรียญ คุณจริงใจกับเขานะ แล้วก็ ปันมองว่าคุณเองคุณก็ไม่ได้เชิงว่าเร่งรีบในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วอะ มันเหมือนกับ โอเค ถ้าตอนนี้เธอสร้างเนื้อสร้างตัวหรือเธอทำอะไรของเธอไปเลย ฉันก็สร้างความมั่นคง มันเหมือนกับ ตัวคุณเองคุณมองความสัมพันธ์เนี้ย ที่มันจริงจังนะ ที่มันแบบ พัฒนาไปเรื่อยๆอะค่ะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป มันเหมือนกับคุณอยากให้กำลังใจเขามากกว่า อยากอยู่ข้างๆ คอย คอยช่วยเหลือ แล้วตรงเนี้ยปันมองว่าแรงใจในการก้าวไปข้างหน้าสำคัญมากๆเลยนะคะ เขาเองเขาก็โอ้เขาเราลดดาบลงเยอะนะ คือ ก่อนหน้าเขาอาจที่จะเป็นคนที่ไม่เคยยอมใคร พูดจาแรงอะไรแบบเนี้ย แต่ตอนนี้เขาน่าจะซอฟต์ลงไปเยอะมากๆเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขา เขารู้นะ ถ้าเมื่อก่อนเขาอาจที่จะเคยพูดจาไม่ดีกับคุณอะไรอย่างเงี้ย จนคุณเริ่มหมด passion หรือแบบ คุณเหมือนเหนื่อย อ่า คุณไม่ได้เหนื่อย คุณอาจเคยเหนื่อยกับเขา แต่ในตอนนี้ปันมองว่าแบบ มันเหมือนคุณยั้ง ยั้งในอารมณ์ ยั้งในความรู้สึกได้อะค่ะ ห้าเหรียญกับหัว คล้ายๆกับ สิ่งที่คุณให้กับเขาอะ ไม่ว่าจะมากหรือน้อย เขาพึงพอใจนะ หรือแม้กระทั่งแค่คุณถามเขาว่า อืม กินอะไรยัง กินข้าวด้วยนะ อะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เขาแบบ รู้สึกเต็ม เต็มในความ สัมพันธ์นี้อะ หรือแม้กระทั่งการถูกเติมเต็มด้วยก็ได้ค่ะ คุณเคยระแวงนะ คุณเคยระแวง คุณเคยสงสัยเขาจน จนคุณรู้สึกว่า คุณคิดมากไปมันก็กัดกร่อนหรือบั่นทอนตัวคุณเองอะค่ะ การได้รับกำลังใจ เพราะอันนี้มันเป็นการให้ น้ำที่คุณลดให้กับเขา น้ำ น้ำนี้ก็คือความห่วงใย การดูแลการเอาใจใส่อะ ปันมองว่า จากชีวิตที่แห้งแล้งอะ แต่มีเนี่ยบ่อน้ำ ที่คุณอยู่เคียงข้างอะ บาง energy คุณก็เหนื่อยนะ เพราะว่าปันมองว่าพอคุณให้มากๆอะค่ะ คุณรู้สึกว่า คุณต้องเติมความสุขให้กับตัวเองตลอดเวลาในบางคนน่ะ เอ่อ อาจที่จะ หันหากิจกรรมที่มันผ่อนคลายที่คุณแบบ เขาเรียกว่าอะไร การกลับมารักตัวเอง คุณเริ่มให้ความสุขกับตัวเองมากยิ่งขึ้น Temperance ห้าไม้เท้า การเข้าใจ ก่อนหน้าคุณกับเขาน่าจะเคยแบบ มีทัศนคติที่มันที่มันต่างกัน แล้วคุณก็ไม่ยอมเหมือนกัน ตอนนี้ปันมองว่าคุณ คุณเองไม่ดันทุลังในการเถียงกัน <laughs> ในการโต้เถียงกันแล้ว เพราะว่า ตัวเขาเองอะค่ะ เหมือน เหมือนคนที่พยายามที่จะ ปรับความเข้าใจหรือจูนให้มันตรงกันด้วยนะ ถ้าถามว่าโอเคไอ้ความเครียดของเขาอะ เขาจะค่อยๆหาทางออกเจอนะคะ ตัวคุณตอนนี้พยายามใช้ความรู้สึกมากกว่าเหตุผลว่าเฮ้ย ฉัน ฉันรู้สึกยังไงกับคนนี้ ฉันต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้ มันเหมือนกับคุณถามความรู้สึกอะค่ะ ถามหัวใจมากกว่าถามความคิด เขาเคยหวังอะไรมากๆ แล้วเขาผิดหวัง อืม เคยหวังในเรื่องของเป้าหมายในชีวิตการประสบความสำเร็จแบบนี้ด้วยก็ได้ค่ะ แต่สถานการณ์พิษเศรษฐกิจก็ ก็เล่นงานมันเลยทำให้บางครั้งอะค่ะ เขา เขาก็มองโลกด้านลบบ้างเหมือนกันนะ ใช่ แต่ก่อนเขาอาจที่จะคิดแต่ในเรื่องของการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตจน จนไม่ได้นึกถึงความรู้สึกคุณเลยอะ แล้วคุณแบบ justice เขาให้คุณมาเท่าไหร่ คุณให้เขาไปเท่านั้น ในตอนนี้นะคะ The Sun The Death กลับหัว พอคุณจะเลิกหรือจะจบความสัมพันธ์จริงๆอะ เขาจะรีบมาเคลียร์ปัญหา สะสางปัญหาที่มัน เคยคาราคาซัง เคยทำให้คุณทุกข์ใจ เคยทำให้คุณเสียใจ พร้อมที่จะหยิบยื่น พร้อมที่จะดูแล แล้วมันมองว่าเขาเลือกคุณ ในขณะที่ ตัวคุณเองอะค่ะ ก็จะคอยดูท่าทีของเขาก่อน อืม คุณไม่ทุ่มเทอีกแล้วอะ แล้วมันทำให้เขาแบบ เหมือนยิ่งกังวลใจอะ เออ หกดาบ ในที่เนี้ยค่ะ ในบางคนน่ะ คุณเริ่มเดินช้าในความสัมพันธ์ ตัวเขาเองเขามีความสุขนะ เวลาที่แบบถึงเขาไม่ได้ take action หรือทำอะไรมากมาย แต่ปันมองว่า เวลาที่คุณได้อยู่กับเขาอะ เขาเวลาที่ดีๆกันอะ ประมาณว่า โลกใบนี้มี มีกันอยู่สองคนน่ะ แต่แบบว่า สี่ห้าดาบ คุณอยากยอมแพ้ในความสัมพันธ์นี้มากๆเลยนะ ทำไม สองถ้วย สิบถ้วยกลับหัว เพราะคุณรู้สึกว่าเขาเติมเต็มอะไรให้กับคุณบางอย่างไม่ได้หรือเปล่า เมื่อก่อนคุณ คุณเคยถามเขาแหละ สเตนกับหัว คุณเคยถามเขาในเรื่องของความสัมพันธ์ มันก็เลยทำให้คุณแบบตอนเนี้ย คุณ คุณเหมือนคนที่ไม่ต้องการความรักจากเขาอะ เออ คุณเลิกหวังอะ เอา สองดาบ แต่ตัวเขาเองอะค่ะ เหมือนทำเป็นไม่เห็นว่าคุณเลิกหวัง นึกออกใช่ปะ แต่แบบว่าเฮ้ย ฉันเลิกหวังจริงๆแล้วนะเว้ย <laughs> แล้วเขาก็เหมือน หนึ่งเหรียญ The High Prince เหมือนตอนนี้ค่ะ เขาพยายามทำดีให้กับคุณ ในบางคนมีเกณฑ์ที่จะได้รับ อะไรบางอย่างที่มันดีต่อใจที่มันจับต้องได้ แต่ตัวคุณเหมือนอยู่ในช่วงปากกับใจไม่ตรงกันด้วยหรือเปล่าในบางที คุณไม่อยากคิดเองเออเองอะค่ะ เขารู้ว่าเขาเคยทำให้คุณเจ็บ เคยปฏิเสธคุณ พอเขาทำน่ารักกับคุณนะ คุณ คุณเมิน คุณเมินซะด้วยซ้ำ คุณแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรวะ ฉันจะไม่คิดไปเอง อืม หนึ่งถ้วย ควีนถือถ้วย สิ่งที่คุณรอคอย คุณกำลังจะได้รับนะเนี่ย หนึ่งถ้วย คือเขาจะเหมือนในบางคนนะคะ เขาจะขอโอกาสจากคุณนะ แต่อาจที่จะไม่ได้แล้วแต่ แล้วแต่คนด้วยว่าการขอโอกาสนั้นจะเป็นคำพูดประโยคไหนแนวไหน แต่มันจะเป็นอะไรที่ การเริ่มกันใหม่ ของคุณกับเขา คุณเองคุณให้อภัยเขานะ พูดถึงอ่ะ อืม เพราะไม่นั้นคุณไม่ เมตตาอุเบกขาขนาดนี้หรอก ขอดูต่ออีกหน่อยนึง การอธิษฐานต่อดวงดาวความสัมพันธ์นี้คุณทั้งสองคนเหมือนอธิษฐานกันมา แล้วแรงอธิษฐานนะคะทำให้คุณกับเขามาเจอกัน แล้วแรงอธิษฐานนี้ก็เป็นอะไรที่มัดคุณกับเขาไว้เหมือนกัน คุณกับเขา ชาติก่อนก็ได้ อาจจะเคยขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ องค์ใดที่ใหญ่มากๆ หรือแม้กระทั่งชาตินี้ อาจจะเคยไปทำบุญร่วมกัน เคยขอด้วยกันไว้พร้อมกัน หรือแม้กระทั่งคนใดคนหนึ่ง คือทั้งสองคนน่ะขอเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ บางคน ชอบมองฟ้าอ้าแล้วคิดถึงอีกฝ่ายหนึ่ง จะมีคนใดคนหนึ่งชอบสัญ สัญลักษณ์ดาวมากๆ การขอโอกาสนะ ปันว่า คุณกับเขาจะได้กลับมารักกันเหมือนครั้งแรก ที่เจอ แต่มันจะ คุณเลือกได้ค่ะ เลือกที่จะให้อภัยหรือไม่ให้อภัยเท่านั้นเอง นะคะ โอเคนะ แต่ปันเคยบอกหลายคลิปมากๆเลยอะการให้อภัยมันเราไม่ได้ให้ประโยชน์กับเขาอะค่ะ เราให้ประโยชน์กับตัวเราเองคือ คุณลองให้อภัยเหตุการณ์อะไรก็ได้สักอย่างหนึ่ง คุณจะรู้สึกว่า คุณเบาขึ้น ตัวเบาขึ้นในระดับหนึ่ง สมมุติว่าเหตุการณ์หนึ่งก็เบาขึ้นในระดับหนึ่ง เราจะไม่หนักอะค่ะ เราจะไม่สะสมลบเรื่องลบๆเอาไว้ในใจ แล้วเราจะรู้สึกเบา เบา energy มันจะ clean โอเคนะคะ สำหรับคุณ ปันจะบอกว่าโอเคนะคะ สำหรับคุณทีม A <laughs> โอเค การอ่านเนี้ย ปันอยากบอกว่าขอให้ทุกๆคน สมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนา ไว้เจอกันคลิปหน้า โชคดีค่ะ